งานสวนนี้ไม่มีวันจบสิ้นนะคะ ในแต่ละวันก็จะมีกิจกรรมนำเสนออยู่ตลอดเวลา อย่างเช่น วันนี้คุณครูก็จะชวนเพื่อนๆมาตัดแต่งต้นไม้ และก็ปลูกต้นไม้ด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นคุณครูจะพาเพื่อนๆไปร่วมสัมผัสบรรยากาศ และก็ดื่มเครื่องดื่มสดชื่นสดชื่น เป็นร้านของเพื่อนค่ะ เธอแนะนำวันนี้ก็เลยต้องจัดให้ไปร่วมชมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่นี่นะคะ บุษยคีรี คาเฟ่ค่ะ อยู่ในบริเวณวัด หรืออยู่ในบริเวณพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิในเมืองสุพรรณบุรีนะคะ ตอนนี้คุณครูก็มาสัมผัสกับบรรยากาศภายในบริเวณ พระพุทธปุษยคีรี แล้วก็เราก็ถือโอกาสมาดื่มกาแฟที่นี่เป็นบรรยากาศที่น่ามานะคะ ใครๆมาก็สามารถเข้ามาสัมผัสกับบรรยากาศภายในบริเวณคาเฟ่ได้เลยนะคะ และรสชาติของ <laughs> เยี่ยมมาก อยู่ในบริเวณองค์พระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้คุณครูก็มาสัมผัสที่นี่มานั่งดื่มกาแฟอร่อยๆ แล้วก็ชมบรรยากาศนะคะ วันนี้ เสียงเครื่องตัดหญ้าไหมคะ ตอนนี้คุณครูกับลูกก็มาสวนนะคะ ในช่วงวันหยุดอีกแล้วนะคะ ก็คุณครูก็จะขอนำเสนอกิจกรรมที่คุณครูจะทำแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ร่วม <laughs> ช่วยแล้วก็ร่วมชมนะคะ นี่ค่ะคุณครูมีโจทย์อยู่ นี่ต้นไทรค่ะ ไทรเกาหลี คุณครูมาปลูกไว้นานมากเลยนะคะ ก็ได้มาจากเพื่อนที่เขาขุดทิ้ง คุณครูก็เอามาปลูก แต่ตอนนี้เขาโตคุณครูก็จะทำเป็นในลักษณะ2ชั้น ลูกบอกว่าอยากจะให้เหลือชั้นเดียว เนี่ยคุณครูก็เลยจะต้องตัดนะคะ ตัดชั้นหนึ่งเพื่อจะได้เลี้ยงชั้นล่าง แล้วก็ให้เขาเป็นซุ้มสวยที่เขาวางแผนไว้นะคะ คุณครูก็เห็นด้วย ตอนนี้ก็เลยเดี๋ยวคุณครูก็จะตัดนะคะ จะตัด ลงมาช่วยกันดูนะคะ <laughs> ช่วยกันดูแล้วเป็นกำลังใจ คุณครูก็เอาแล้วนะคะ มาชมกันเลยค่ะ นี่คุณครูก็จะตัดสักประมาณนี้ดีไหมคะ เนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ยนะ เอาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ กิ่งที่ตัดไว้ เดี๋ยวคุณครูก็จะตัดกิ่งต่อไปนะคะ ก็คงจะเอาประมาณนี้ค่ะเนี่ย ให้สูงระดับเดียวกัน พอเขาแตกเขาก็จะได้ขยายต่อไปนะคะ น่าเสียดายไหมคะเพื่อนๆค่ะ กิ่งใหญ่ด้วย ตอนนี้ก็ ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ตัดเรียบร้อย 5 ต้นค่ะ ก็พอดีแหละ ต้นแผ่บารมีตรงนี้ก็จะได้ไม่เกะกะนะคะ เพราะเขาก็ อยู่ระหว่าง2ต้นนี้พอดี มีแบบบารมีกำลังสูงเลยนะคะเนี่ย